สวัสดีวันอังคารนะครับ วันนี้มีข้อความมาทาง TikTok อันหนึ่งนะครับ มีการถามว่า เออหนูทำบัญชีรายรับรายจ่ายไป แล้วก็หยุดทำไปนานแล้ว เพราะว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงใช่ไหม <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวจะตอบข้อความนี้แล้วกันนะ ถ้าน้องเห็นข้อความนะครับ คือ <coughs> จุดประสงค์สำคัญของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเลยนะครับสำหรับคนที่วางแผนการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการ invest ลงทุนหรือว่าเป็นการปกป้อง protection หรือว่าประกันก็ดีเนี่ย การที่เรามีบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นรายจ่ายของเราเนี่ยอย่างเช่นพี่ก็ทำนะปกติในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยพี่ก็จะเขียนจดๆเอาไว้ จดๆเอาไว้ในสมุดอะไรเงี้ยครับกลัวลืมไงแล้วเดี๋ยวพอกลับไปถึงบ้านตอนเย็นเนี่ยเราก็เอามาใส่ในแอปพลิเคชันโทรศัพท์ได้ คือมันจะทำให้เราเห็นรายละเอียดของรายจ่ายในแต่ละวันว่า เฮ้ย วันนี้เราจ่ายอะไรเกินไปหรือเปล่า เราจ่ายอะไรที่มันอยู่นอกเหนือแผนไปหรือเปล่า เพราะคือแต่ละวันเราจะรู้แล้วว่าเราต้องไปทำงานอะไรที่ไหนยังไง หรือว่าไปใช้ชีวิตที่โรงเรียนที่มหาลัยอะไรยังไงใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราแบบระมัดระวังมากขึ้น แต่สำคัญแบบนั้นเลยคือการที่พอเราเห็นรายรายจ่ายมาปรื๊ดเนี่ยเราก็ต้องมีจิตที่มีจิตของความ <coughs> นึกถึงเป้าหมายเป็นหลักอะครับว่าเอ่อค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันมันเกินไปแล้วหรือมันมากเกินไปไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการย้ำคิดย้ำเตือนกับตัวเองว่า ในส่วนค่าใช้จ่ายที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยเราต้องพยายามลดมันลงมา เมื่อเราลดมันลงมาได้เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ มันทำให้เราเห็นว่ารายจ่ายเราเนี่ยลดลงเรื่อยๆ หรืออาจจะไม่ได้ลดลงมาก แต่ก็มีการระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนใช้จ่ายน้อยลงส่วนออมก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง และเมื่อส่วนออมเพิ่มขึ้น คุณสามารถที่จะลงทุนได้เพิ่ม คุณสามารถจะวางแผนอย่างอื่นได้เพิ่ม คุณสามารถสร้างตะกร้าเป้าหมายใบใหม่ขึ้นมา เอาไข่ไปวางในตะกร้าใบใหม่ได้เพิ่ม หรือคุณอาจจะมาปกปกป้องตัวเองเพิ่มทำประกันเพิ่มลงทุนเพิ่มได้หมดเลยนะครับ และสำคัญก็คือคุณจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นครับ